กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรนะคะ เช้าวันนี้นะคะ อาจารย์ลุกมาตั้งแต่ตี 5เนาะค่ะมาลงพื้นที่นะคะวันนี้อาจารย์ได้มาลงพื้นที่อโรคยาศาลนะคะอโรคยาศาล หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุฏิฤาษีนะคะอโรคยาศาลอยู่ด้านหน้าของปราสาท พนมรุ้งหรือภูเขาพนมรุ้งนะคะแหล่งอารยธรรมโบราณนะคะ ซึ่งใน ความสำคัญของพื้นที่นะคะแห่งนี้นะคะอโรคยาศาลเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยหรือรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะซึ่งพระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาใน พระพุทธศาสนานะคะแบบคติมหายานที่ได้รับมาในยุคของพระองค์นะคะ แล้วทีนี้นะคะพระองค์ก็โปรดเกล้าให้มีการสร้างอโรคยาศาลในพื้นที่ต่างๆ พื้นที่ตรงนี้นะคะใน บ้าน กลุ่มชนนะคะ แถบนี้นะคะก็ได้รับ อิทธิพลนะคะจาก อโรคยาศาลกุฏิฤาษี แห่งนี้นะคะของ บ้านบุ ซึ่งเป็นชุมชน นะคะที่อยู่โดยรอบเขาพนมรุ้งนะคะอยู่ด้านหน้าพนมรุ้งอยู่ทางทิศตะวันออกก่อนที่จะขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะ มีอาชีพนะคะการเกษตรทำไร่ทำสวนนะคะรับจ้างทั่วไปตลอดจนถึงรับราชการเป็นครูหน่วยงานราชการด้วยนะคะ บางส่วน ดังนั้นนะคะวันนี้อาจารย์ได้มาลงในพื้นที่ อโรคยาศาลกลุ่มอโรคยาศาลซึ่งอาจารย์จะลงประมาณ2พื้นที่นั่นก็คืออโรคยาศาล กุฏิฤาษีและอโรคยาศาลบ้านโคกเมืองนะคะซึ่งอยู่ใกล้ปราสาทเมืองต่ำนั่นเองนะคะไม่รู้ว่าจะได้เข้าปราสาทเมืองต่ำด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะดังนั้นนะคะมาวันนี้นะคะอาจารย์พาทุกท่านมาเยี่ยมชมอโรคยาศาลนะคะหลังนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่ด้านหน้านะคะทางขึ้นเขาพนมรุ้งซึ่งเรียกว่ากุฏิฤาษีนั่นเอง พื้นที่นี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการเผยแผ่และการขยายอำนาจนะคะของพระองค์ด้วยแล้วก็เป็นการ ปกครองโดยอาศัย ศาสนาเป็นตัวเชื่อมอีกเช่นเดียวกัน ด้านหน้าที่เรามองเห็นนี้คือเป็นอโรคยาศาลนะคะกุฏิฤาษีที่มีความสวยงามแล้วก็มีความงดงามอย่างมาก นะคะเราจะเจอพระพลาหน้าปราสาทนะคะหรือที่ตั้งฐานปราสาทอยู่ด้านหน้านะคะอาจจะเป็นการสร้างเป็นศาลานะคะขึ้นมานะคะสร้างเป็นศาลาขึ้นมาโดยรอบนะคะเพื่อเป็นที่มุงแดดนะคะอาจจะเป็นลานในการประกอบพิธีกรรม นะคะแล้วก็ลานในการใช้สำหรับการสวดมนต์ของผู้คนที่ เข้ามาทำการบำบัดการรักษาอโรคยาศาลคือสถานพยาบาลในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อเป็นสถานที่ในการบำบัดรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู ด้านหน้าก่อนนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเนาะ แต่จริงๆอาจารย์ก็อยากจะพาทุกท่านนะคะเข้าไปชมนะคะด้านข้างก่อนนะคะเพราะว่าด้านหน้าของตัวองค์ปราสาทเนี่ยนะคะเราจะเห็นหินที่เรียงรายกันอยู่เป็นหิน ชั้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเป็นชิ้นใหญ่ๆที่เป็นการนำหินชนิดแบบอย่างดีนะคะอย่างดีนะคะมานะคะแล้วก็มีการประดับลวดลายเห็นไหมคะและเป็นหินแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นหินที่มีค่อนข้างใหญ่ มากทีเดียวนะคะ แล้วก็ตามความคิดของอาจารย์นะคะ อาจารย์คิดว่าชิ้นส่วนของปราสาทเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นส่วน ที่ได้นำมาจากปราสาทองค์ก่อนนะคะแล้วก็มาแปลง <coughs> เป็นอโรคยาศาลนะคะ เพราะว่าจากการที่อาจารย์ได้ลงสำรวจดูแต่ละชิ้นนะคะแต่ละพื้นที่เนี่ยยังมีฐานศิวลึงอยู่นะคะแล้วก็ยังมีรูปเคารพนะคะที่เป็น เทพนะคะที่เป็น ที่อาจารย์มาดูในครั้งก่อนนั้นอาจารย์ยังเห็นเป็นรูปของ เทพอยู่เลยนะคะที่เป็นรูปอะไรนะ ที่เป็น เหมือน เป็นพระศิวะเป็นอะไรเนี่ยนะคะอันนี้เป็นฐานนะคะเป็นเดือยเทวรูปนะคะน่าจะมีการนำขึ้นไปวางไว้ ในที่ของเขาเนาะให้รู้ว่าจุดตรงนี้เป็นที่ตั้งของเทวรูปต่างๆไม่อยากให้มาตั้งอยู่แบบนี้เลยนะคะจริงๆอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยมีเป็นการนำหินมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่คือลักษณะของอโรคยาศาลเห็นไหม นะคะ อโรคยาศาลนะคะกุฏิฤาษีเนี่ยนะคะมีความสวยงามมากในพื้นที่ที่นี่นะคะเราจะมองเห็นซุ้มโคปุระนะคะด้านหน้าแล้วก็จะเป็นบันนะคะแล้วก็ซุ้มโคปุระเสร็จแล้วก็จะเข้าไปเป็นตัวองค์ปราสาทนะคะโดยรอบก็จะเป็นกำแพงแก้วและข้างในก็จะเป็นบรรณาลัยนะคะเป็นที่เก็บคัมภีร์แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลาน ไว้สำหรับการประกอบพิธีนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะของอโรคยาศาลนะคะก็ยังมีบารายนะคะซึ่งบารายนี้นะคะเป็นแหล่งเก็บน้ำนะคะของคนยุคโบราณแล้วก็ ใช้ในการประกอบพิธีกรรมและยังใช้ในการอุปโภคบริโภคและยังใช้เป็น สิ่งที่สามารถนำน้ำเนี่ยมาใช้ได้นะคะใน ทุกรูปแบบก็ได้นะคะ ดังนั้นในพื้นที่หนึ่งที่เป็นศาสนสถานเนี่ยถ้ามีน้ำ อยู่คนก็อยู่ได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีน้ำอยู่น้ำกินน้ำใช้เนี่ยในสถานที่การรักษาผู้คนในยุคนั้นสมัยนั้นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการ ประกอบยานะคะ ก็คือน้ำนะคะเป็นหลักเลยในการต้มยาสมุนไพรในรูปแบบต่างๆนะคะ นี่ก็คือ อโรคยาศาล นะคะกุฏิฤาษีนะคะ บ้านบุหรือเปล่านะคะที่นี่นะคะจะอยู่ในเขตอำเภอประโคนชัยนะคะยังไม่ได้ขึ้นเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดก็คืออยู่ด้านหน้า ทางขึ้นเขาพนมรุ้งเราจะเห็นนู่นเห็นไหมคะทางขึ้นเขาพนมรุ้งเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับทางขึ้นไปบนเขาพนมรุ้งนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ โน่นคือเขาพนมรุ้งนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม โอเคนะคะ นี่คืออโรคยาศาล นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะชมคลิปถัดไปได้เลยค่ะ